สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Dr.โอก็จะพามาเยี่ยมชมในส่วนของ ห้องพักใหม่ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 ของเรานะครับสังเกตว่าตัวที่เราคุยกันนะครับว่าในส่วนของห้องพักนี่โอ้โหรอบนี้นะครับเราทำใหม่มานะครับต้องไปชมกันว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวว่าจะว่า Dr.โอโมนะครับมาเรามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องใหม่ที่นะครับต้องเปิดประตูไหมเอาเปิดประตูรอเราแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของโซนของผู้ป่วยนะครับและโซนด้านโน้นก็จะเป็นในส่วนของญาตินะครับสังเกตว่า ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับก็ในส่วนของญาตินะครับเราก็จะมีในส่วนของเตียงนะครับคู่นะครับบวกกับมีในส่วนของเครื่องนวดนะครับสังเกตว่าเครื่องนวดของเราเนี่ยก็จะเป็น สามารถนวดได้ทั้งนวดตัวแล้วก็นวดเท้านะครับ ก็จะนั่งไปเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของโอ้โหกาแฟนะครับคอกาแฟของเรานะครับ มีกาแฟ Starbucks ด้วยนะครับสามารถกาแฟสดได้เลยนะครับทำในส่วนของเนสเปรสโซ่เราของเรานะครับแล้วก็เนี่ยมีในส่วนของเครื่องอบนะครับถ้าเราแบบจะต้องการ อบในส่วนของแมสนะครับในส่วนของหน้ากากนะครับแล้วก็มีน้ำบริการบุกภูมี ในส่วนของโอ้โหนะครับไมโครเวฟพร้อมนะครับ มีถุงมือด้วยนะครับโอ้โหละเอียดละเอียดรอบคอบมากนะครับมีถุงมือด้วยนะทุกคนโอเคในส่วนของโทรทัศน์ของเรานะครับมีในส่วนของ Netflix ด้วยนะครับสามารถเข้าชมได้นะครับ นอกจากนั้นในส่วนของห้องน้ำจะต้องมาดูโอ้โห ห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับสามารถแบบว่าอาบน้ำได้สบายนะครับมีทั้งตัว shower นะครับที่มันด้านบนกับด้านล่างด้วยนะครับมีในส่วนของ เยี่ยมมากครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับโถน้ำโถเราเนี่ยมีระบบสัมผัสแบบญี่ปุ่นเลยนะครับเหมือนเราไปญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนของ ญาตินะครับสามารถมันมี ส่วนของเราดูสิว่ามีอ๋อเย็นเย็นฉ่ำมากเลยนะครับมีตู้เย็นให้นะครับตามนี้เรามานั่งชม ที่นั่งเรานะครับโอ้โห สามารถ นั่งนะจะ แต่ว่าที่แปลกกว่านั้นนะครับเรามีในส่วนของนี่นะครับ เป็นในส่วนของที่วางของของเราซึ่งนะครับสามารถที่จะโอ้โห นี่ครับ โอเคเป็นบลูทูธนะครับชาร์จแบบบลูทูธได้เลยนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของแท่นชาร์จบลูทูธขนาดใหญ่แล้วก็สามารถวางของได้ด้วยนะครับตรงนี้ ครับสังเกตเมื่อกี้นะครับชาร์จจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ โซนผู้ป่วยนะครับตัวเตียงนะครับก็เป็นเตียงมาตรฐานนะครับในการ ดูแลสามารถปรับนะครับความสูงนะครับปรับในส่วนของหัวสูงได้นะครับเป็นออโต้นะครับเราสามารถกดได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเราดีมากนะครับผมก็มีที่เยี่ยมนะครับ ตัวท่านเหมือนกันนะครับมี Netflix นะครับ โอเคห้องน้ำนะครับห้องน้ำของผู้ป่วยนะครับก็เป็นห้องน้ำมาตรฐานนะครับมีในส่วนของตัวป้องกันนะครับที่นั่งนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ หกล้มนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ บริการและกันแล้วก็มีส่วนของ emergency call นะครับสามารถที่จะเรียกพยาบาลเมื่อมีความฉุกเฉินได้ในส่วนของห้องน้ำของผู้ป่วยนะครับ เราก็ไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ ห้องต่อไปของเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อีกห้องหนึ่งก็จะมีขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมกันเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็ จะมีแบบขนาดแบบย่อมเยานิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของเตียงผู้ป่วยนะครับ แต่ก็ยังมีเครื่องนวดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องนวดนะครับ ที่สามารถที่จะใช้บริการได้ลองนั่งดูสิ เป็นไงบ้างโอ้โห สบายมาก ครับ โอเคตามนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งมีไมโครเวฟด้วยนะครับ ตรงนี้ ครับให้แบบว่าอุ่นอาหารนะครับคนที่ญาติที่จะมานะครับ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น ตู้เก็บนะครับ เก็บเครื่องครับ ตัวท่านเหมือนเดิมนะครับ สามารถดู Netflix ได้นะครับ สามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้นะครับน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เย็นนะครับสำหรับที่แช่ของได้ตรงนี้นะครับก็มีห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีในส่วนของทั้ง shower นะครับ โซนแบ่งกันนะครับ แล้วก็ในโซนเข้าห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ มีกดน้ำนะครับได้นะครับโอเค ตามนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นในส่วนของการปรับปรุงในส่วนของห้องนะครับ ผู้ป่วยนะครับของโรงพยาบาลจุฬารัตน์อยู่ที่ชั้น 6 นะครับ ก็จะเป็นห้อง VIP ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เราสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ